กีฬาวันนี้ครับมันเป็นกีฬาของเยาวชนผู้ดูแลเว็บไทยภายใต้สมาคมผู้ดูแลเว็บไทยครับคือสมาคมผู้ดูแลเว็บไทยมีเยาวชนผู้ดูแลเว็บไทยมาทั้งหมดเจ็ดรุ่นแล้วครับปีนี้ก็เลยจะมาจัดการเหมือนคืนสู่เหย้าครับเป็น reunion ครั้งที่หนึ่งครับโดยเป็นการเล่นกีฬาครับเหมือน sport day กีฬามีแบ่งเป็นสามประเภทครับก็คือมีแชร์บอลครับมีฟุตซอลแล้วก็มีชักเขย่อสามอย่างด้วยกันครับโดยเราพบกันหมดเล่นแบบพบกันหมดทั้งวันเล่นตั้งแต่ตอนบ่ายโมงครับจนถึงหกโมงเย็นเลยทีเดียว
สวัสดีครับแพ้ลูกโทษครับ
เหนื่อย กดดันมาก ลูกโทษเนี่ยกดดันกว่าลูกยิงอีก
เจ็บครับ เจ็บ
ยังไม่ได้เตะเลย <laughs> สนุกดีครับสนุกดีครับ เข้ามาโดนยิงแล้วสองลูก ไม่ได้ตั้งตัว
โอ้เราชนะอยู่แล้วครับสีเรา แล้วไม่ โกงครับ ไม่โกงก็ไม่ชนะหรอกครับนะฮะงานวันนี้เราพูดได้เลยพกความโกงมาเต็มกระเป๋าครับนะฮะยังใช้ไม่หมดครับเดี๋ยวจะพยายามใช้ให้เต็มที่นะครับรอคอยดูนะครับ
มันใหญ่มาก
ไม่ดีครับน้องๆไม่ควรเอาแบบนะครับ
เป็นแชร์บอลครับ เอาระหว่างสีแดงกับสีส้มครับ
ชนะอยู่แล้วสีแดง ว้าย
เอาแล้วนะคนที่หนึ่งโยน เรียบร้อยไม่ลงนะโอ้โหคนนี้เก่งตายทุ่มสุดตัว เอ้ย
ก็สีแดงก็ประมาณนัก สิบแปดศูนย์นะครับประมาณสิบแปดศูนย์ประมาณนั้น ว่างั้นเถอะ สีสีสีเขียวสีอะไรเด็กๆ
ยี่สิบต่อสิบสี่ เราชนะสีส้มชนะ ก็จริงๆแล้วสีแดงเนี่ยอ่อนข้อให้ตั้งแต่แรกนะคะแล้วก็คิดว่ายังไงเนี่ยชนะแน่แมตช์หน้าอย่าลืมสีแดงไม่ได้เก่งแต่ปาก
ไม่เป็นไรครับแต่ว่าบังเอิญสีแดงเราชนะด้วยหน้าตานะ ฝากไว้ครับฝากไว้
ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะดูฟุตบอลต่อเลยนะครับฟุตบอลว่าสีส้มโปลิสเนี่ยแพ้ลิส
ก็เราชนะแน่ๆแล้วครับเพราะเราชนะตั้งแต่พูดแล้วครับไม่ไม่มีแพ้แน่นอนครับเกมนี้ สู้
ไม่เหมือนแชร์บอลไม่เหมือนแชร์บอล
ไม่เหมือนแชร์บอลนะครับ
ชนะชัวร์ วันนี้ปิดสนามหลวง สีแดงแน่นอน สีแดงสู้เว้ย มันขี้ๆเกินไปเลยไม่ค่อยอยากเล่นเต็มที่นะมันอ่อนอ่ะเราก็เลยเล่นนมวอร์มไว้ก่อนไม่รอสีหน้าครับ
คนอื่นปล่อยแม่งกูเชียร์น้องแพรคนเดียวพอ ขอโทษนะสีแดงนี่ สีแดงครับใครเอาแบบเสื้อ ใครเอาแบบเสื้อ บอกให้ออกแบบเสื้อบางๆก็ไม่เชื่อผม เราดูยืนกันหน้าเราให้แต่ละคนเนี่ยรอดูอะไรกันบ้างล่ะ แรงมากเลยสีแดงเงียบไปแล้ว เชียร์น้องแพ้วเชียร์น้องแพ้วเชียร์น้องแพ้ว กีฬาแชร์บอลนะ
เราเมื่อกี้เรากะจะโกงเราไม่ได้โกงอะไรเราชนะเลยนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยววันนี้จะโกงอีกรอบไปดูนะครับงานนี้คือโกงเพื่อชนะครับเราดูครับ
นี่เราแพ้ไม่ได้ครับจริงจังมากดูนักเตะผมฟิตทุกคน เมื่อกี้แดกวิ่งยังหอบแดกอยู่เลยแกล้งแกล้งหอบ พอแล้วเหอะอาย
ครับผม ต้องเป็นประตูที่เหนียวมากนะฮะ
เราเอาความหน้าตาดีเข้าของ ใช่ใช่เราต้องทำหน้าตาดีเข้าของค่ะ สู้
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับก็ยังลุ้นแชมป์ครับยังลุ้นแชมป์ลุ้นแชมป์
ต่อไป
ส่งทั้งทีมผู้หญิงลงหมดเลยครับเราโกงครับเราโกงครับ
รู้สึกว่าแชร์บอลแพ้จากคนนี้
เราโกงไหม
สีน้ำเงินมาเร็วมากครับเปลี่ยนตัวตอนไหนไม่รู้นะครับเนี่ย เรียบร้อยครับโอ้สีฟ้าซัดไปแล้วน้องโตของเรา โอ้ไขว้ยิงสุดยอดจริงๆครับลูกนี้
บอกแล้วบอกแล้วสีแดงดีแต่ปากเว้ย เราไม่เน้นกีฬา กีฬามันอยู่ในสายเลือดแต่ความสามัคคีทุกคนไม่มีแต่สีแดงมีไว้ ดูโฉมหน้าสีแดงกันหน่อยแล้ว ก็ในฐานะหัวหน้าทีมฝั่งฟุตบอล ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่วันนี้เนี่ยเรามีมือดีเป็นโกมือดีแล้วก็ผู้เล่นที่รู้แข่งขันที่สุดยอดจริง
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แชมป์แต่เราได้ชนะสีฟ้าก็พอใจแล้ว สองแมตช์ชนะแมตช์หนึ่งโอเค
ตามต้นหนึ่งเอาไม่อยู่อ่ะ อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป ส่งต้องจับตุ๊บ น่าดูดูดู ผมว่าเราเชียร์สีอะไรดีกันเนี่ย โอ้ย เอาเอาเอายังไงยังไงยังไง
เซฟเลยครับยังไม่ได้เซฟเลยเนี่ยอยากอยากเซฟแล้วเนี่ย
สีฟ้าเทพ บอกแล้วครับว่าประตูเนี่ยไม่ปล่อยให้สีไหนเด็ดขาด
เหนื่อยแล้วอ่ะ
ยาวไปยาวไปพร้อมแล้วพร้อมแล้ว เฮ้ยมันโชคดีมันโชคดี
เราไม่อยากเอาเหรียญนี้เราให้คนอื่นบ้างเมื่อกี้สีเขียวคือตอนตอนที่เขาก่อนชักเยอร์ใช่ไหมสิบห้าคนแต่ว่าพอเริ่มชักปุ๊บแม่งมาทั้งสแตนเลยครับพี่น้องมันมาทั้งสแตน
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
คุยแรงกันชาเยอะมาก
ไปไปไป
อย่าวิ่งนะครับอย่าลากบอกแล้วอย่าลากบอลนะครับ อย่าฝืนนะครับอย่าฝืนเล่น
สไตล์สไตล์
สีฟ้าโกลอยเลยครับหนัก โกเนี่ยไม่อยู่นะครับ ให้ผูกต่อหม้อเลยทีหลังนะไปผูกเสาเข็มละ ชนะเลยแย่เลย ถ้าไม่โกงก็ชนะได้นะ
ใช่ มันโกงไม่ได้ โกงไงไม่โกงยังไง
ชนะแล้ว ชนะ ชนะ perfect มากชนะ
เจ้าแรกอะไรครับห้างทอง เรามาอันดับแรกก่อนเลย
เอานะสปอนเซอร์นะ
เราจะมาขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ถ้าพูดถึงใครให้ลุกขึ้นหน่อยนะฮะแล้วก็ให้น้องๆหันมาตบมือโอเค ขอขอบคุณนะครับผมงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีสปอนเซอร์เหล่านี้นะครับ
ครับผม
คนแรกครับพี่เอ๋ยตะลุงกันทองครับ ขอขอบคุณเอเชียทอปครับ
เอเชียทอปนะ
อันสาดคอม
ครับผม
ทอมเซเว่นครับแล้วก็เยลโล่เพเจน
ครับผม ครับผม
แล้วก็ ที เค เอส โลจิสติก
ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เล่หน่อยเล่หน่อย แกล้งบอกคนอื่นว่าเราสนุกนะครับผม คนทุกรอบในปีท่านท่านกรุ๊ปนะฮะ ออกมาเลยนะฮะ
เอานี้หนึ่งไว้ก่อนแล้วกัน
ภาพประวัติศาสตร์นะฮะ YWC Reunion ครั้งที่หนึ่งนะฮะ
ครับผมและเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ผมไม่รู้ครั้งที่สองจะเมื่อไหร่นะฮะ
คือเงินมันมันมันเนี่ย
ครับผม
รางวัลที่หนึ่งนะฮะของเจมอนนะฮะสี ฟ้านั่นเองนะ
สีฟ้าเสือครับเสือทุกท่าน
เรือสปอนเซอร์เขาไม่เห็นนะ
เอาละนะฮะสนุกกับคอมรอบสองให้กับเป็นคอมนะฮะเอาละ
พี่ครับ ด้วยครับ ผมรู้ว่าส่งไปไม่เห็นผมเลย
ใจเลย
สีแดงนี่นะบอกตรงนะมีกีตาร์ก็ภูมิใจแล้วนะ รางวัลรางวัลไม่เอาแล้วนะ
ครอบครัวเราโตทุกๆ ปี มีรุ่นที่ แปด รุ่นที่ เก้า ต่อๆไป ก็คาดว่าจะมีครั้งที่ สอง แล้วก็จะมีการกีฬา reunion อย่างเงี้ยครับ เป็นครั้งที่ สอง ใหญ่กว่านี้อีกแน่นอนครับผม